สวัสดีครับ วันนี้มาดูพระงั่งอยุธยานะครับ เป็นพิมพ์ที่ สี่สิบหก นะครับ ตามวงการที่เขาเรียกกันนะครับ พิมพ์หูยานนะครับ ในช่วงนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาดูเนื้อโลหะแบบคร่าวๆนะครับ ถ่ายให้ดูแบบชัดๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พระค่อนข้างที่จะมีการใช้งานมาบ้างแล้วนะครับ ก็เลยมีความสึก องค์นี้ถือว่าสึกเยอะนะครับ นี่นะฮะ จุดตำหนิจะอยู่ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนิ้วผมกดนี่ฮะ ซอกนี้จะนูนๆขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีอยู่ช่วงนี้นะครับ เห็นไหมครับ หนึ่งเม็ดนี้นะครับ จะต้องติดอยู่ตรงนี้นะครับ มีเกือบทุกตนนะครับ ถ้าเป็นของแท้ๆนะครับ เนื้อโลหะ ผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะครับ องค์นี้ เนื้อโลหะจะประมาณนี้นะครับ วันนี้ได้มีการอุดเทียนไว้นะครับ ก็เลยเกิดสภาพนี้นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอบพระคุณมากครับ